สวัสดีนะครับเพื่อนๆที่ชมอยู่ทาง YouTube นะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมจะพา เพื่อนๆมาชมนะครับ การปลูกอ้อย นะครับซึ่งอ้อยที่จะปลูกนี้ก็เป็นพันธุ์เหลืองเกษตรศาสตร์หกสิบนะครับ พอดีมีพื้นที่เหลืออยู่นิดหน่อยนะครับก็ปลูกได้ประมาณยี่สิบหลุม แล้วก็มาปลูกเสริมนะครับเพราะว่ารุ่นก่อนนี่ปลูกไปแล้ว ก็ประมาณอายุอ้อยมีสองเดือนกับสามเดือนนะครับแต่ว่ามีพื้นที่เหลืออยู่นิดหนึ่งแล้วก็บังเอิญว่า มีพันอ้อยนะครับเป็นเป็นเป็นเศษอ้อย ส่วนหัวส่วนท้ายที่ เหลือนะครับที่ว่าเหลือ ที่ เหลือจากส่งให้ลูกค้านะครับตัดท่อนส่งไปแล้วก็เหลือเศษนิดหน่อยที่ ไม่ใส่ไปให้กับลูกค้านะครับก็เอามาเพาะเอง นะฮะเอามาเพาะแล้วก็ ปลูกเสริม นะครับพื้นที่ที่เหลือนะครับเรามาชมกันนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆที่เหลือไว้วันก่อนนะครับ ก็เพาะตั้งไว้ เพาะไว้แบบง่ายๆนะครับตั้งไว้เหลือเพราะว่าที่เหลือตาบ้างสองตาบ้างส่วนหัวส่วนท้ายเนี่ย เราก็จะไม่ส่งให้ลูกค้า นะครับเพราะว่าจะตัดที่ส่วนสวยๆส่งไปให้ลูกค้าและส่วนที่เหลือเราก็มาเพาะ ตั้งไว้ก็ส่วนมากขึ้นทั้งนั้นครับขึ้นอันนี้ก็ เพาะไว้ก็ สามอาทิตย์แล้วครับอันนี้ นะฮะนี่สามอาทิตย์นี่ก็ขึ้นแล้วนะครับ ส่วนนี้ที่เหลือนี่ก็ไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่นะครับเหลืออยู่นิดๆหน่อยๆอะไรนะครับก็ก็เพาะ ตั้งไว้แบบนั้นนะครับพอขึ้นสวยสักสองสามอาทิตย์เราก็ พาไปลงหลุมกันต่อนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆนะครับ เราก็เอามาลงหลุมแล้วนะครับขุดเป็นหลุมปลูกเป็นหลุมกันนะครับ อันนี้ก็ขุดกันแบบง่ายๆนะครับ ประมาณ ห้าสิบคูณห้าสิบ นะครับ ห้าสิบคูณห้าสิบ นะครับ ก็ลองก้นหลุม ด้วยมูลสัตว์นิดหน่อยนะครับแล้วก็ เราก็ลงปลูกเลยนะครับ ก็ความลึกความกว้างเนี่ยครับก็ประมาณห้าสิบคูณห้าสิบ นะครับ ปลูกแล้วปลูกเสริมนะครับก็ยังเหลือไม่มาก นะครับปลูกเสริมกัน ก็อย่าให้เสียพื้นที่นะครับ นี่ปลูกเรียบร้อยแล้วนะครับก็ได้ ประมาณ ยี่สิบหลุมนะครับ ครับเพื่อนๆครับ ส่วน นี้นะครับ นี่ที่ปลูกก่อน นะครับนี่ที่ปลูกก่อนแล้ว อ้อยเหลืองเกษตรศาสตร์หกสิบนะครับตอนนี้ อายุ สามเดือน สามเดือนแล้วนะครับแถวนี้ ก็ปลูก นะครับก็ขุดเป็นหลุม นะครับ แล้วก็ลง ตาเดียวที่เพาะไว้นะครับ ตอนนี้ก็ เริ่มแตกสวยงามแล้วนะครับเพราะว่าอายุ สามเดือนแล้ว นะครับก็ แตกเป็นกอกันแล้วนะครับ แตกเป็นกอ นะฮะก็บางกอก็หลายต้นแล้วนะครับ แตกกันหลายต้น นะครับ สวยบ้างไม่สวยบ้าง นะฮะก็ นี่นะครับเพื่อนๆดูนะครับ อันนี้ปลูกเป็นหลุมนะครับเป็นอ้อยเหลืองเกษตรศาสตร์หกสิบนะครับซึ่งเป็นอ้อย คั้นน้ำ อีกชนิดหนึ่งนะครับซึ่งเราก็ เอามาขยายพันธุ์กัน นะครับ ขยายพันธุ์ปลูก พื้นที่นี้ก็ ไม่มากนะครับพื้นที่ส่วนนี้ ก็ประมาณหนึ่งงาน นะครับ นะครับให้เพื่อนๆดูกัน นี่อ้อย ก็อายุก็ประมาณสามเดือนนะครับ สามเดือน เริ่มแตกกอ นะฮะ อ้อยเหลืองเกษตรศาสตร์หกสิบนะครับ เพื่อนๆนะครับเพื่อนๆครับสำหรับคลิปนี้ก็ ให้ดูกันแค่นี้นะครับก็เราก็จะอัปเดตมาให้ดูกันเรื่อยๆกันนะครับเพราะว่าอ้อยเหลืองเกษตรศาสตร์นี้ก็ยังเป็นอ้อยพันธุ์ใหม่กันนะครับเพิ่งปลูกเพิ่งขยาย พันธุ์กันนะครับ มีอะไรคืบหน้าก็จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ชมกัน นะครับสำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ